สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโวยกักตัวในแคมป์ก่อสร้างทหารคุมไปตรวจไม่ได้มีข้าว50กล่องคน400ซึ่งล่าสุดวันที่ 28 มิถุนายนผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีสาวผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ข้อความระบุว่าเพราะเราทำงานอยู่ในแคมป์ก่อสร้างพอมีข่าวว่าคนในแคมป์ติดก็เอาหมอพยาบาลมาตรวจตรวจไป4ครั้งผลเป็นลบครั้งล่าสุดเพื่อนร่วมห้องติดพ่อเลยต้องตรวจอีกรอบวันนี้เราถามพ่อว่าผลเป็นยังไงพ่อก็บอกว่าเขายกเลิกผลตรวจทุกคนเลยเหตุผลเพราะว่าคนติดเยอะตอนนี้ไม่มีเตียงเราเลยตัดสินใจจะให้เงินไปตรวจโรงพยาบาลเอกชนอย่างน้อยจะได้ดูแลตัวเองได้จะได้รู้ผลว่าเป็นยังไงพ่อบอกว่าออกไปไหนไม่ได้เขาให้ทหารมาคุมเราถามอีกอย่างว่ากินอยู่ยังไงมีข้าวกล่องให้50กล่องแต่คนในแคมป์400กว่าคนแล้วเป็นไงวะแม้แต่ชีวิตตัวเองยังเลือกไม่ได้เหรอวะมันเกินไปไหมวะบริหารแบบนี้ตายอย่างเดียวคนไทยซึ่งต่อมาเจ้าของโพสต์ได้แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมอีกว่าสวัสดีค่ะทุกคนขอบคุณสำหรับการแชร์และกำลังใจนะคะแคมป์อยู่หลังโรงพยาบาลเพชรเวชค่ะตอนนี้คนที่ติดก็ต้องกลับมารักษาที่แคมป์เพราะเตียงไม่พอสำหรับเช้านี้มีข้าวมาส่ง40กล่องซึ่งก็ไม่รู้ว่าหน้าที่ใครที่ต้องดูแลหัวหน้าพ่อบ้านก็ไม่รู้รวมถึงหัวหน้างานก็ไม่ได้อยู่ในแคมป์บางคนเลือกวิธีการเรียกวินมอเตอร์ไซค์ให้ไปซื้อข้าวน้ำและยาให้บางคนอาศัยกินอาหารที่ตุนไว้หลายๆสำนักข่าวติดต่อมาแล้วนะคะเพื่อที่จะจี้ประเด็นนี้และมีการดูแลที่ทั่วถึงกว่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ